คุณแม่ คุณแม่อยู่กันจ้าคุณแม่ คุณแม่
มาหาใครคะ
มาหาคุณแม่จ้า มีคนจะอู้ตัว
สวัสดีค่ะ คุณผู้หญิง
เฮ้ย นี่เราเป็นใครเนี่ยมาอยู่หน้าบ้านฉันได้ยังไง
คุณแน็กคะ คือ คุณผู้หญิงฝากคุณเมยมาอยู่กับคุณแน็กอะค่ะ บอกว่าเธอจะมาเรียนต่อในเมือง ฝากคุณแน็กดูแลด้วยนะคะ
ฮะ
สวัสดีจ้าคุณแม่ ข้าเจ้าชื่อว่าเมยเนอะแม่ขอข้าเจ้าบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นย่าห่างๆของเฮากะแต่คนที่ใจดีที่สุดในประเทศแม่ก็ ข้าเจ้าจะมาขออนุญาตอยู่ตัวตอนที่เฮียต่อที่นี่นะเจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวจะเข้าไปได้ยังไงนี่มันบ้านฉันนะ
เข้าไม่ได้ค่ะอยากทำได้
คุณแน็กคะ คุณผู้หญิงค่ะ
ฮัลโหลครับแม่ พาตัวอะไรมาให้ผมเนี่ย
สวัสดีจ้าโตมามัว ฮะ อ๋อได้กินนะกะโอ้ยมาซานะมาซาเตียน้ำมาเฮือตีรัวเด้อนี่ อีมา อะไรกะ
เอ้า
กินนะกอ
เฮ้ย โหคุณเมย คุณทำอะไรของคุณเนี่ย โห ห้องครัวผมเละไปหมดเลยอะ
ข้าเจ้าก็อยากกินไข่เจียวอ่ะก็เลยเอาไว้ใส่ในไมโครเวฟเนี่ย
ทำไม่เป็นก็ถามสิ ฉันต้องไปทำงานสายเพราะเธอเลยเนี่ย ออกไปเลยไป ไป
ข้าจ้าแก้ได้ ป้าแอป้าแอสบายดีก็ แกกะท้าวันนี้อีก็ ฮะพญานาคเหรออี อาหาปีเอบอ เอาก็
คุณเมย นี่คุณคุยกับแอร์รู้เรื่องจริงๆเหรอ
มันพญานาคเนี่ย คุณแม่เขาบอกว่าทุกอย่างบนโลกเนี่ยมีชีวิตจิตใจหมดเลยนะ เช่ จ้านะแข เย่สบายดีไหม เย่ อ่ะ ขออ้าแขอ่ะ อ้าแขอ่ะ
นี่คุณเมย คุณสามารถถอดชุดกับปลอกคอออกได้หรือเปล่า วันนี้ผมว่าจะพาคุณไปกินข้าวข้างนอกอะ
มันไม่ใช่ปอกคอก็คือหัว หัว
ห่วง
อืม ข้าเจ้าเนี่ยคือแบบสามารถถอดออกได้เพราะว่าข้าเจ้าเกิดว่าผู้ และอีกเหมือนนานแล้วก็ได้ถอดแล้ว
หมายความว่าไงอ่ะ
การที่ข้าเจ้าถอดหัวออกได้เนี่ย ก็คือข้าเจ้าต้องแต่งงาน กับคนนอกพาว แล้วก็ตาท้อ มีละอออยู่ข้างในแล้วแหละ
โอ้ย
ข้าเจ้าเจอละเขาเรียกมาเป็นปอกของลูกอะ
เพอเจอร์นะ โอเค งั้นไปเปลี่ยนชุดเจอกัน
อันนั้นถอดอันนั้นแค่หัวนะถอดเสื้อผ้าก็ออกได้นะ ถอดเสื้อผ้าอ๋อ เฮ้ย เขินอย่างน่ะ
เมนูนี้จะเป็นซูชินะครับ
อุตส่าห์พามาร้านอาหารหรูทั้งที สั่งแค่ซูชิอย่างเงี้ยเหรอ
ซูซิ
คุณแน็กคะ วันนี้คุณแน็กเนี่ย ดู ง่ายๆสบายๆแล้วก็ดูเป็นตัวเองนะคะ ไม่เห็นเหมือนช่วงก่อนๆที่ผ่านมาเลยที่ดูตึงเครียดอะ ไม่ค่อยเห็นมุมนี้ของคุณแน็กนะคะ
ก็ดูนั่นสิ มีคนเข้ามาสร้างสีสันในชีวิตให้ผมไง
ฮะ ฮะ คุณแม่ ป้ากับกู้บอกว่าอยากกลับบ้านอยากกลับไปทะเล
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันอาหาร เขาเรียกว่าซูชิ มันไม่มีชีวิตแล้ว
ไฟมืดตื้อๆเลยอ่ะ
ไฟดับคือต้องตื่นมาฉันกลัวผี
ไม่ต้องกลัว เรามีไฟสาย นี่ เดี๋ยวนะ
เห็นไหมล่ะ เขาเป็นคนพิเศษจริงๆ
เชื่อค่ะเชื่อ
คือลาบ้าช่อในเมืองนี่มันตื่นเหมือนงานสู้บดอยมาได้แต่เนี้ย
แต่ผมว่า คนข้างๆผมเนี่ย สวยกว่าทุกอย่างที่พูดมาเลยนะครับ
คนหน้านี่แบบโคปาหวานนะเนี่ยขอจีมหน่าเหรอ
คุณเมยครับ ผมไม่คิดเลยนะ ว่าชีวิตของผมเนี่ย จะมาเจอความวุ่นวายได้ขนาดเนี้ย แล้วผมก็ไม่คิดเหมือนกัน ว่าผมจะรักความวุ่นวายในขนาดนี้
คุณแม่อุ้ยอีหมายความว่าจะได้เจ้า
ผมชอบคุณเมยนะ ผมคิดว่า ตั้งแต่มีคุณเมยเข้ามา คุณเมยก็มาทำให้ชีวิตที่น่าเบื่อของผม มีสีสันขึ้นมาเยอะเลยอะ
คุณแม่อุดแต่ค่ะเจ้า เอาแต่แต่เนี้ย ไม่ก็สอบคุณแม่เหมือนกัน มันมีสมาธิเฮียเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ย ไปกันนะครับ
เป็นแฟนลูก
เป็นยังไงบ้างต้นมะม่วง เย็นสบายดีหรือเปล่า ขอบคุณเหรอ
อะไรนะ โหได้จอบพับแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเหรอ ไม่ต้องเดินทางเหนื่อยใช่ไหม คุณนายนี่ร้อนนาเก๋มากเลยนะ ต้นไม้บอกว่าสดชื่นที่สุดเลย
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ว่าการได้คุยกับต้นไม้เนี่ย มันทำให้ผมมีความสุขขนาดนี้ ขอบคุณมากนะเมย ที่ทำให้ผมได้เห็นโลกในมุมที่ผมไม่เคยเห็นเลยอะ
ตัวของเมอเอเนี่ยก็ละโลกใบนี้ที่มีคุณแนะอยู่ค่ะ
ความรัก ไม่จำเป็นต้องมาจากโลกเดียวกัน ขอแค่มีใจที่เปิดกว้าง และพร้อมที่จะเรียนรู้ความแตกต่าง ชีวิต ก็สามารถเติมเต็มซึ่งกันและกัน ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ActionProject.